สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันกับเกม Roblox ใน map Monkey Obby หรือก็คือ Obby ลิงตัวเอง เราเป็นลิงที่มีพลังพิเศษในการหมุนตัว มาเนี่ยเป็นลิงอาเนียตอนนี้ผมได้ไอ้นี่มาจำคอยของแจกฟรีอะไรของเขาเนาะมาเริ่มเลย
นี่หมุนอย่างนี้เลย
อะไรอะ Limited Sale อ๋อช่างมันขายของว่ะมาเริ่มเลยเกมได้ยังไงนะบิ๊กนี่ ก็อุ้ยเป็น Obby ลิงแบบจับเวลา
งง
ไป
ใช่
กระโดดดึงต้องเก็บกล้วย double jump
double jump
เมื่อแอร์จะ double jump ได้ใช่ไหม นี่
นี่ไงกระโดด
อ๋อ double jump ได้ค่าเดียวก็ถึงแล้ว
ถึง
อันนี้คืออะไรอ่ะเขาบอกว่าให้เรากระโดดไปที่เถาวัลย์แล้วก็สวิงตัว
เก็บกล้วยไปเรื่อย
เนี่ยโอ้ยมันโหนตัว
เอ้ยนี่ไงมันเกาะให้อัตโนมัติเลยเอ้ยเอ้ย
มันปีน แล้วอย่างสูงอันนี้คือเขาบอกอะไรอ่ะถ้าอะไรอ่ะถ้าเราเก็บ
ไต่เถาวัลย์
กล้วยคุณสามารถได้รับ First Glasses Hat อ๋อเป็นหมวกเหรอ กล้วยเพื่อไปแลกหมวกปะ
หมวก มีหมวกอยู่นะ อ้อ
เอ้ยอ๋อ
อ๋อล่วง
ทางหลอกเหรอ
ทางหลอก
ฮะเอาทางหลอกอ๋อโอเคมันมีทางจริงกับทางหลอกเอ้ยแต่เรากระโดดกลางอากาศได้นะ ไปละนั่งกล้วยเก็บกล้วย บิน
เก็บกล้วยเพิ่ม
เรามีท่าบินได้ด้วยนะเนี่ยบินวิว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  มันเหาะได้ด้วย
ท่าล่อน
ไปต่อแล้วนะอันนี้เป็นกล้วย เราเป็นลิงเก็บกล้วยปุ๊บผ่าน
เก็บกล้วยไปเรื่อย
มาต่อไปก็เป็นเนี่ยบิ๊ก เป็นกล้วยที่ห้อยไปมา
ๆให้กล้วยยักษ์
กล้วยยักษ์ผ่าน ปุ๊บผ่านกล้วยยักษ์มาถึงตรงนี้
ผ่านแล้ว
ตรงนี้ต้องใช้การบินขึ้นไป อ๋อให้เราใช้บอลลูนห้อยลงมา ไหนว่าบอลลูนไม่มีนี่มันให้เราลอดลงมาไงเราหมุนตัว
อ้าว ลอนลอนอ้อไปถึงล่วง
ผ่านไปแล้ว เฮ้ยอ๋อทางนี้มันผ่านไม่ได้ ทางสีม่วงมั้งสีม่วงปะอ๋อพื้นสีน้ำตาล เราต้องหยิบพื้นหยิบพื้น <laughs> เหยียบพื้นสีม่วง
เหยียบ พื้นสีม่วง
เขาบอกว่ากระโดดในพื้นที่ที่สว่างเราจะตายสีแดงห้ามโดนเอา มีคนตุยไปแล้วบิ๊กเหรอ
ห้ามโดนสีแดง
บิ๊กป่ะนะ
ไม่ใช่ คนข้างหลังเออแต่บิ๊กล่วงนี่ลงล่อง
โอเค เสียงทะลุห้องแล้วบิ๊กระวังพี่พูดโคตรดังเลย บริก
เรียกว่า expression นะ
ดึกแล้ว ดึกแล้วเดี๋ยวโดน ข้างบ้านกระทืบ
reaction
ไปลิงลิงมายังลิงลิงบิ๊กลิงบิ๊กหาย
นี่บิ๊กกระโดด ล่อนเอ้ย
ระวังอะไม้ทะลุเสียงดัง
เก็บกล้วย
ละกระโดดผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่าน
ผ่านแล้วกำลังตามไป
เฮ้ยแมปนี้มันมีเกมนี้มันมีแบบเท่าไหร่เนี่ยเยอะไหม
มีสามโลกอ่ะ
โอ้สามโลก เฮ้ยนี่คือ เฮ้ยอันนี้มันย้อนกลับมันย้อนกลับไม่เอาเราผ่านไปเลย ล่อน <laughs> ลิงลิงหมุนตัว ไม่ยากนะเนี่ยอันนี้ได้อยู่พี่ไม่ร่วงเลยแต่เขามีจับเวลาด้วยนะถ้าเล่นจริงจังน่าจะเก่งได้กว่านี้เอ้ย ถ้าเล่นจริงจังน่าจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ไหมกระโดดกระโดด รับกล้วยโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว มาตรงนี้ผ่านละ มาเดี๋ยวตรงนี้ผมขอนึกก่อนนะพูดคุยใครที่แนะนำมีแบบ Roblox แบบไหนน่าเล่นเนี่ยแนะนำกันได้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมลองไปดูเล่นนะไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยเนาะแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับใครยังไม่กด Subscribe นี่อย่าลืมกดด้วยนะ มาต่อเลยบิ๊กกระโดดผ่านเชือกตรงนี้
ไปต่อ
อันนี้คือเถาวัลย์เราต้องรอมันเด้งออกมา
นี่ไงกระโดด
กระโดด ห้อยมันไม่ใช่ห้อยมันแปะติดเถาวัลย์ไปแล้วอะ
มันเอาหน้าติดหน้าแนบเถาวัลย์
<laughs> อันนี้คืออยู่กับอากาศได้เลยผ่าน เขาบอกให้ระวังอะไรอะ
ระวังทางโค้ไอ้ลูกทรงโค้ง
ทำไมไม่เห็นเป็นเลย
มันจะลื่น
ก็ไม่เห็นลื่นเลย เฮ้ยนี่มันง่ายไปแล้ว obby ลิงบินได้ ผ่านผ่าน
เฮ้ยผ่านอย่างรวดเร็ว
ลอยไป วิ่งอันนี้วิ่งเลย ผ่าน
เอาวิ่งได้ด้วยเหรอ
ใช่วิ่งได้แล้วลิงวิ่ง
กดวิ่งยังไงอะหรือมันวิ่งอยู่แล้ว
กดเป็นลิงลอยตัว ล่อนลงไปปุ๊บผ่าน อันนี้ต่อด้วยการกระโดดที่พื้นสีม่วง กระโดดแล้วผ่าน ต่อไปก็ระวังอย่าให้โดนตรงนี้ เราเป็นลิง หลบหลีก ซ้ายขวา ผ่านละ บิ๊กมาสิบิ๊กมาถึงไหนแล้ว
ได้ได้
พี่ขอรับรางวัลฟรีมีกล้วย5 อัน มีกล้วย5 อันแล้วเอากล้วยไปทำอะไรอ่ะถึงยัง
มีกด skip รัวๆเลยให้หมด
เฮ้ยโกงอ่ะ skip ทำไม
ไปแล้ว
โกงอ่ะโกง เฮ้ยใช้พลังโกงดีกว่าเอ้ยตก
อ๋อแต่ skip เราไม่ได้กล้วยอะ
อ้าวสวยละ อดเอากล้วย
ไม่เป็นไร
อดได้กล้วยฟรี
เฮือ
รับไป1กล้วย เฮ้ยอันนี้โดนัท ระวังโดนัท แล้วก็รับกล้วยฟรีตรงนี้1 อัน
อ๋อแต่มีจำคอย
ผ่านแล้ว จำคอยพี่หมดไปแล้วอ่ะอดใช้เลย เฮ้ยกล้วยเก็บกล้วยดิ ผ่าน
โอ้โห
มา ต่อไปตรงนี้เราขอรับผมมีสคริปต์2 อัน ว่ายังไม่ใช้สคริปต์ เอ้ยกล้ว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 ยรับกล้วยก่อน เกือบลืมกล้วยว่าแต่กล้วยไปทำอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
กล้วยเอาไปซื้อของ
สัตว์เลี้ยงป่ะ
ซื้อแว่น
Inventory
ใช่
มันมีหมวกนี่ไงหมวก เพิ่มความสูงได้กระโดดสูงพี่มีกล้วย22พี่จะใช้กล้วยนี่นะกล้วยที่เพิ่มความสูง 1.75 35 ลูก แล้วกระโดดสูงขึ้นเป็นลิงพลังลิง
ตีกระโดด
ผ่านอันนี้เป็นพื้นที่สีเหลืองอะไรก็ไม่รู้ มันเขาจะเอาบล็อกอะไรมาวางไปเรื่อยอันนี้ก็บอกว่าให้เราหาแพลตฟอร์มที่ถูกต้องแล้วก็เดินข้ามไป
อ่ะ ขวากลาง
เฮ้ย
ขวากลาง
ใช่เหรอ ขวานะม่วงใช่ไหมขวาเอ้า
ใช่ใช่ขวากลาง อ้าว
เอ้ยมั่ว
อ๋อพี่กระโดดข้ามมา
ไอ้ขี้โกงเอ้าล่วง
กลางกลางอ๋อน้ำเงินน้ำเงินสีน้ำเงิน
ซ้ายกลางขวากลางอะไรอะซ้ายกลาง
ซ้ายกลางเออซ้ายกลาง
มั่ว
กระโดดข้ามไปเลย
ได้เหรอ พลังลิง
ได้ได้
พลังลิงเหรอ
สปอย
เฮ้ยทำไมมันกระโดดไปได้
มีถือจำคอย
โอ้โกงอ่ะ
ของฟรีมันหมุนมาเมื่อกี้
แต่แล้วลิงใช้พลังลิงเดินเอาก็ได้วะ ผ่าน แล้วกล้วยยักษ์นี่ไปทำอะไรอะ double banana
เอ๊ะกล้วยยักษ์
double banana double กล้วย
ได้กล้วยยักษ์เพิ่ม
ผ่าน พี่อยากสร้าง map Roblox ใช่ไหมอยากสร้าง
easy
map ยังไง Roblox
ถ้าจะเป็น map ประมาณนี้แหละมั้ง
obby ก่อนเหรอ
ใช่
แล้วถ้ามีแบบไหนอยากทำแบบไหนอีกบ้างนอกจาก obby ต่อสู้ไหมมันๆตึงๆอยากหามาปะ
ก็ น่าสนใจ
โอเคอ่ะเดี๋ยว
อยากทำ map puzzle ด้วย puzzle แบบปวดหัวเลย
เราค่อยคุยนอกรอบอ่ะงั้นพี่ต่อละ นี้ผ่านตรงนี้ โดนัทง่ายๆอันนี้ก็เดินผ่านธรรมดา เป็นลิงวิ่งแล้วก็รับกล้วยฟรีตรงนี้ด้วย ผ่าน เรียบร้อย มาตรงนี้ต่อในการที่เราต้องปีนแล้วก็เอ้ยไม่ทันแล้ว
อ๋อจำคอยวิ่งหมดแล้ว
เอ้ยไม่ทันแล้ว เอ้ยมันบินได้เลยเหรอบิ๊กลิง
ใช่มันมี speed boost ให้
ไม่มันเรานั่นได้เดี๋ยวเป็นบิน มันจะไม่ต้องนั่นนะเราบินข้าม map ไปได้ปะเนี่ย เราบินข้าม map ไปได้เลย
ลอนลอนลอน
เฮ้ยเราแบบมันอ๋อเสร็จไปเลยถ้าข้ามก็เสร็จเลยบิ๊ก
เอาเหรอ
ใช่มันข้ามแล้วเสร็จไปเลยก็ล่วง นี่ต้องกระโดดไปเรื่อยมีกล้วยตรงนี้เก็บหน่อย
ไม่มี free gift 50กล้วย อ๋ออันนี้ให้เลือกประตูที่ถูกต้องมาเลย
ไหนประตูที่ถูกต้องไหนแป๊บหนึ่ง ที่กำลังผ่านไอตูเลเซอร์นี้อยู่ พื้นสีแดงผ่านแล้ว เอ้ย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 
อ้าว
ตรงนี้เราเจอแต่ obby ปันๆอะ
double jump double jump ละลอยเลย
เฮ้ยพี่ได้ spin ฟรีค่อยเปิด อ๋อ double jump แล้วผ่านเลยมาตรงนี้คืออะไรให้เราเลือกประตูที่ถูกต้องให้เราเลือกประตูเพื่อผ่าน
ฝั่งนี้เออเออ
โอเคงั้นทางขวา
เออคือขวา
บิ๊กไปทางซ้ายบิ๊ก
เอ้ยขวา
ขวาเหรอเอ้ยผ่านเหรออันนี้ประตูไหนแดงน้ำเงินแดงส้ม
ซ้าย ซ้ายนี่ซ้ายถูก
แดงผ่าน
เดาเดาใจซ้ายแน่นอน
โอเคไปทางขวา
เฮือไม่ใช่
เฮ้ยผ่านแล้วไม่มีแล้วโอ้โห
ขวาขวา ซ้ายขวา
ผ่าน เดี๋ยวพี่ขอ spin ก่อนนะแป๊บนึง spin ฟรี spin 2รอบ ได้ skip อัตราออกต้อง 40% เฮ้ยเกือบได้ 1% skip 3เราสามารถ skip ได้แต่ผมไม่ skip เพื่อจะเช็คว่ามี map อะไรบ้างเจ้าเกมนี้มาผ่าน มันเป็นกล้วย กล้วยหันษา เฮ้ยเราใช้เวลามาทั้งหมด9นาทีแล้วบิ๊ก
กระโดด
ไปผ่าน
ใช่ลองกระโดดเลยแล้วบิน
มันโอ้ obby มันง่ายมากเลยเนี่ยมันโกงปะ เราโกง obby
ใช่มัน ไอ้ท่ารอดนี่โกงอยู่นะ เอามีกล้วยฟรี
รับกล้วยก่อน
ไอ้ลวก
เฮ้ยแค่นี้ยังร่วงอีกเหรอ
โอ้โหล่วง
สมาธิมีสมาธิหน่อยครับ เป็นลิงต้องมีสมาธิ
ได้ เลยได้เลย ไอ้กล้วยนี่มัน
กล้วยหลอก
โอ้เกือบละ
เอ้ย
ไอ้กล้วยหลอก
ไม่ทันละ ไม่ทันละ กล้วยจริงแหละแต่ว่า กล้วยเสี่ยงตาย โอ้ยร่วง เฮ้ยผ่าน
เมื่อกี้พี่ก็โดนกล้วยหลอกเหมือนกัน
จำ ผ่าน อันนี้คือห้ามโดนเลยปะสามเหลี่ยมชีโต๊ด
ใช่
ขนม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากล้วยดิเอากล้วยดิ แค่นี้เองเราผ่านละ
เอ้ยสปีดคอย
ผ่าน นี่ต้องผ่านรูตรงนี้ ผ่านแล้วมาวิ่งรู พี่ผ่านแล้วนะโอเคพี่มาถึงตรงกำแพงที่มันมีนี่แล้วบิ๊กสองฟากเป็น wall run obby แล้วเนี่ย เอาร่วง เฮ้ยเราใช้เวลานานมากแล้วบิ๊กกับการเคลียร์
ไอ้ยวอลลัน
map อย่างนี้ ไปเราต้องเคลียร์ให้ได้วันนี้
กล้วยกล้วย แล้วก็กล้วยนี่กล้วยโอ้ทางลาวากล้วย
อะไรระวากล้วยอ๋อกล้วยปิ้งไว้เนี่ย
ไม่อีบินบินผ่านเลย
โอ้พี่รัด map ไม่ได้พี่กะจะรัด map อ๋อ
อ๋อขอบขอบมันเหยียบไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยว เรารอพี่รอมันมาขอรับของรางวัลก่อนเฮ้ยมีแว่นด้วยพี่ได้แว่นอะไรอ่ะ
กระโดด
แกรเซต
แว่นวิ่งเร็วปะ
แว่นสวมใส่ ทำให้วิ่งเร็วเหรออ๋อพี่ซื้อนี่ได้พี่ซื้อหมวก35ได้ลองซื้อได้หมวกกระโดดสูง สูงขึ้นขนาดไหนวะเนี่ยมันสูงขึ้นเหรอวะ
ของบิ๊กก็สูงแล้ว
อุ้ยเฮ้ยแว่นวิ่งเร็วแว่นวิ่งเร็วโอ้แว่นลัดแมป
เอ้ยทางสีน้ำเงินถูกโอเค
ทำไมทางสีเขียวก็ถูกเว้ยมันเป็นแว่นลัดแมป
เอาละโอ้ย
ลวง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 
กล้วยฟรีกล้วยฟรีโอเค
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อกล้วยมันดัก เฮ้ย
ก็ติดขอบอะ
เอ้ย
ล่อนล่อนเอาล่อนเอาโดดหนึ่งทีแล้วล่อน
โอ้ ผ่านแล้ว มารับกล้วยตรงนี้
เฮ้ยไม่ปีนแล้วเป็น ลิงบินแทน
ไอ้ ลิงบิน <laughs> ลิงบินได้ <laughs> นี่มันลิงอะไรเนี่ยลิงบินได้ แล้วลิงเรา speedrun
ไอ้กล้วยอยู่ไหน กล้วยอยู่ข้างบนอ้าวตกรูโอ้ข้างบน
มีกล้วยข้างบนด้วยเหรอ
ไม่ใช่อะมันเป็นร่องรู
เอ้ย มีกล้วยไหมสรุปไม่มีกล้วย
เออไม่มีโดนหลอก
ลิงต้องการกล้วย แล้วไม่เอาแล้วพี่ speedrun แล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ผ่าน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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบหินหลบหินว้า <laughs> หลบหิน run หลบหินนะโดนหลบ เฮ้ยขอกล้วยขอกล้วย ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไอ้หินมันวิ่งหาเราหรือเปล่า
ใช่หินมัน spawn พยายามโดนเราปะ
โอ้
พี่ไปแล้วนะ
ครับ
เอาละไม่รอละหลบระวังก้อนกลมๆเฮ้ยอันนี้เป็นแท่งใหญ่มาก เฮ้ยไม่ทันแต่เอากล้วย รถ นี่วิ่งวิ่งทันแล้ววิ่งอยู่ข้างหน้า ผ่าน มาตรงนี้เฮ้ย
กล้วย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 
พี่ได้ <laughs> ติดทวันผ่านแล้ว พี่ไปเลยนะไม่รอแล้วไอ้บิ๊กว้าขาละลาย
ไปเลย
เฮ้ยวิ่งมาถึงครับพี่ เออทำไมพี่ตกรัวๆเลยวะ ผ่านละ อ๋อเมื่อกี้พี่ไปอยากจะได้กล้วยมั้งเลยกด ตกรัวๆมาผ่านตรงนี้ ผ่าน
แมวบินผ่านกระโดดผ่าน
ลิงบิน ลิงบิน มันลิงบินลิง speedrun นี่หวะ
ลิงบิน
ถ้าไม่เอากล้วยเราจะผ่านง่ายกว่านี้ไหม
ใช่ถ้าเราไม่เอากล้วยเราจะผ่านง่ายมาก
แต่ว่าถ้าไม่มีกล้วยก็ซื้อของไม่ได้
แต่ซื้อเราซื้ออะไรไม่ได้แล้วมันเต็มแล้วนะ
แล้วก็เปลี่ยนของไงเปลี่ยนหมวกไง
แต่ลิงมันทนกล้วยไม่ไหวอ่ะเห็นกล้วยก็อยากกินกล้วย
ช็อกโก้กล้วยกล้วย banana กล้วยช็อกโก้เลยกล้วย banana เหรอวะ เออติด ปึ๊บ ผ่าน ตรงนี้ขอผ่านแล้วอันนี้เป็นอีกแล้วบิ๊ก map เดิมอันนี้คือ map กล้วยห้อย กล้วยแกว่ง เฮ้ยเลย
หน้าตาคุ้น
ผ่านแล้ววิ่ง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 ผ่านอันนี้เป็นอะไรล่ะถั่วลันเตา มองดูมันถั่วลันเตาได้ไงวะ เฮ้ยพี่ว่ามัน reuse map แล้วบิ๊ก ไอ้ล่วง
ๆมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มัน map reuse map reuse ดีกว่า เฮ้ย map reuse ใช่ไหมเนี่ยหรือว่าพี่เดินกลับทางเดิม กล้วยฟรี speedrun กล้วย <laughs> โอ้ยอย่าพูดว่า speedrun เดียวกับสภาพ พูดทีไรเละทุกทีเลย
ถึงแล้ว
เอ้ยเอ้ย เสียงดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
จบแล้ว
ผ่านโอเค เฮ้ย สุดท้ายเราผ่านพอดี ใช้เวลาในเกมประมาณ 14 นาที 10 53 วิโอเค เดี๋ยวผมน่าจะพอเท่านี้เนาะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe นะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งดูจาก Short เนาะก็มาดูคลิปเต็มกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน อยากให้ผมเล่น Roblox แบบไหน คอมเมนต์กันมาได้ เอ้ย มันผ่านมาไหนเนี่ย เรื่องใหม่เหรอ อ๋อโอเค มันเป็นคืออะไรอะ
อ๋อเวิลด์สอง
อ๋อ World 2โอเค เพื่อนที่อย่างนั้นนะคอมเมนต์กันมาได้นะครับ อยากให้ผมลองเล่นอะไรเดี๋ยว ผมน่าจะหา map อะไรสนุกๆมาเล่นทั้ง Roblox แล้วก็เกมอื่นๆด้วยนะ รอติดตามกันได้ ผมมีหลายเกมเลยในช่องของเรามีทั้งไลฟ์ทั้ง Short ทั้ง Short ทั้งคลิปนะครับ ตอนนี้ลิ้นพันกันหมดละเราวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ ไปละ
สวัสดีครับ
ไหน ใช่นี่ emote ลิงจากล้วย ลิงกล้วยแพ้กระฟูลิงกล้วย นี่ไงกระฟูลิงกล้วย
บินกล้วย ว่ามันมีปีกแล้วมันเห็นชัดเลยว่ามันหมุนเนอะ